อ่าง
Deux,
อ่างเด้อทัว
trois,
สวัสดีค่ะ สาวเดือนค่ะ
cade.
มาพบมาพอกันคือเก่าตำแรดิสกุ้งสดค่ะคนหน่อยจ้ะ
C'est quoi ça? C'est quoi ça?
เออถั่วงอกลูก
Ton
ถั่วงอก <coughs> ตำแร ดิสกุ้งสด
On dirait comme des queues de vache.
ค่ะพี่น้องค่ะ เคยกินบ่ค่ะเอาบักแรดิสมาตำค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> วันนี้คนน้อยหยุดโรงเรียนค่ะ วันนี้วันอะไรคะ วันนี้วันอะไร <laughs> มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อตำบักแรดิสกุ้งสดค่ะพี่น้องเคยกินบ่ค่ะ ผักสาวเดือนก็มีผักซี่ผักอันบักแครอทหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ มีบักแตง มีเอ่อกระเจี๊ยบ มีบักถั่วอันบักถั่วงอกบักพริกหยวก เคยกินบ่พี่น้องมาจ้ะแซ่บตำกินดูอยู่จ้ะช่วงหนึ่งเนาะช่วงแรกๆพุ่นล่ะจ้ะมีหยังตำก็ตำพี่น้อง เมืองนอกเมืองนา <laughs> หากินยากผู้ใดอยากจะมาอยู่เด้อจ้ะเด้อเมืองนอกนะอืมอดอยู่อดกินบ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้องมาค่ะเว้ามากปากเปียกสาวเดือนอืมอืมคนน้อยกินอะไรบอกเขาเจ้าเลยอืมอืมถั่วงอกอืม <laughs> ข้างล่างกับปุ่นน้ำปลาแดกเขาสิเหี่ยพี่น้อง <laughs>
C'est comme des queues de vache.
อืม <laughs> ค่อยแบบหน่อย
Mm. Non.
หมอนหมอนแล้วรสปิดหมอน
Mm.
อืมแบบอืมปุ่นเหนียวนุ่มดี เป็นของเวียดนามพี่น้องจ๋าผู้ใดถาม
Disponible. Disponible maintenant. Disponible maintenant.
อืม
Disponible. Disponible maintenant.
แรดิสเอามาฝานมาซอยพี่น้องตำอืมผู้ใดก็กินหัวไชเท้าคือกันเลยค่ะ ครับ ไปถามเพิ่นกินดิบดูแต่ว่าคนมักกินดิบอีหลีพี่น้องจ๋าอืม กินแล้วก็ไปหาถ่ายยาดาถ่ายตัวพี่น้อง <laughs> ซื้อมาแต่ไทยอยู่ค่ะอืม ถ่ายประหยัดอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบคุณที่ห่วงใยสาวเดือน คนไปมาคนมากินดิบแต่ใดล่ะพี่น้องอืม อืม ครับ เว้าเรื่องชีวิตคนอยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้องอืม คนในอย่าออกคนนอกอย่าเข้าอืม เลยมาอยู่เมืองนอกว่าสบาย <laughs> บ่สำบายอย่างที่คิดดอกพี่น้อง พวกเจ้าทนหนาวได้บ่ พวกเจ้าทนหิวได้บ่ พวกเจ้าทนความเหงาได้บ่จ้ะ เช่นอย่างข้อยอยู่เทิงเขาเทิงดอยบ่มีหมู่มีพวกเลยพี่น้อง คนไทยคนเดียวบนเขา อืม คน
Moi, j'en veux plus.
ไม่เอาก็ไม่เอาจ้ะ อิ่มแล้วว่าซั่น อืม อืม ฮอดไสล่ะ มีคนถามว่า เอื้อยเอ้ยข้อยอยากได้ผัวฝรั่งว่าซั่นอืมเจ้าคือสำบายแท้ว่าสำบายหม้องใดพี่น้องเอ้ย บ่สำบายดอกค่ะข้อยก็ทำงานงกๆคือกันพี่น้อง อืม บ่ได้มาเป็นคุณนายเดะพี่น้อง <laughs> อย่างผัวสาวเดือนก็บ่ได้รวย ทำงานกินเงินเดือน แค่ว่าเงินเขามีค่าซื่อพี่น้อง <laughs> เงินดี ค่าใช้จ่ายก็เยอะค่ะ <laughs> อยู่เมืองไทยเราสำบายค่ะ มีอยู่มีกิน อ๋อมีเงินก็ ย่างออกไปข้างนอกก็มีผักมีหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ อืม อย่างว่าคนคนอยู่อีสานเนาะ มี มีสวนมีผักมีหยังก็เก็บอยู่เก็บกินพี่น้อง บ่มีกับข้าวกับน้ำบ่มีข้าวกินก็ยืม ยืมพี่นงพี่น้องได้ อยู่นี่บ่มีพี่น้องให้ยงให้ยืมเด้พี่น้อง <laughs> ชีวิต ข่อยบ่มีผักกินนี่ข่อยก็ทุกข์เด้อพี่น้อง <laughs> คิดฮอดบ้านเด้อจ้ะ คิดฮอด ผักริมสวนบ้านข่อย <laughs> อืม ทั้งกินทั้งเว้า แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยอืม อืม ไม่ว่าข่อยมีอยู่มีกินดีแท้สาวดำ <laughs> ข้อยคิดฮอดอีสานอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องกินจั่งซี้ข้อยก็กิน อืม ฮอดอีสานบ้านเฮา ฮอดผักฮอดหญ้าบ้านเฮา คิดฮอด ปิ้งปลาอยู่บ้านพี่น้อง
อืม
กินกุ้งก็ได้กินแต่กุ้งฟรีซเด้อพี่น้อง <laughs> กุ้งแช่แข็ง <laughs> อืม ถั่วงอกเอาแม่สิเอาถั่วงอกเนาะ
อืม
<laughs>
อืม
อืม ตกใส่แขนก็บ่ล่ะ
เขียว
เอาออกเถอะ อืม อืม เขาเจ้าบ่เห็นอีหล่ะหรือมาหาแม่ อืม มากินแค่รสดิบ <laughs> กินบ่ มันส้มตำบ่
ไม่ต้องเห็นพี่มน
อืม ทำไม อาย
ไม่ อาย
อืม กินอากาศหนาวๆใช่ไหมน้องขึ้นฮอดบ้านเฮาโลด อุ๊ย <laughs> เออ อืม มาไปแล้วแม่เฮีย ลูก ข้าวผัด มันเศร้าปวดท้องลูกค่ะ เจ็บก็เลยบุ ติดลิขสิทธิ์คักๆ เป็นการ์ตูนเนาะ ตาย อืมชอบ เลยมีแรดิลองต่ำมึงด้วยค่ะ บ่อยากกินป่นอีปูไหมพี่น้อง ก็อยากกินตำบักหุ่งใส่บักกอก ก็อยากกินตำตำกุ้งเต้นใส่อันบักกอก <laughs> ก็คือฮอดบ้าน <laughs> อยู่บ้านเฮาน่ะดีแล้วจ้ะ รวมสมบูรณ์ บ่แต่อยู่อยู่แนวกิน คนไทยมาอยู่เมืองนอก มันเขาเจ้าสำบายแล้วจ้ะ แม่นอยู่ผู้ใด อั่น ชีวิตเมืองนอก เป็นคุณนายรวยอีหลีเนาะ เขาเจ้ารวยอีหลี บ่ต้องทำงงทำงาน ผัวเขาเจ้าเลี้ยง มันก็มีสำบายสุขบ้างทุกข์บ้างปนกันไปพี่น้อง อยู่ไสก็อย่าเนาะ อยู่นำคน อืม อยู่นำจิตใจคน คิด <laughs> ว่าเจ้าของมีความสุขบ่ มาอยู่ไกลบ้านก็บ่แม่นว่า บ่คิดฮอดบ้าน คิดฮอดแรงแรง <laughs> กินเทิงเว้าก็แซ่บ แซ่บอีกแบบพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม ลองเบิ่งเด้อค่ะ ตำแรดิส
Waouh!
ว้าว
Les coquillages! T'as vu les coquillages?
ผักไทยกว่าสิได้กินก็ซ้ำนี่ล่ะ บ่ได้กินดอกของสดๆพี่น้อง <laughs> กว่าสิได้กินก็ซ้ำมาฮอดเราเนาะ อืม ครับ มื้อนี้บ่มีแดดจ้ะหนาว หิมะสิตกบ่บุ บ่ล่ะ อืม เหลือสองตัวแล้วเนี่ย <laughs> หม้องข้อยอยู่พี่น้องเอ้ย มี heating หรือเครื่องทำความร้อนหนาวปานใดก็หนาวโอ๊ย <laughs> มันเป็นเรือนปานใดก็หนาวแล้ว
Ça vu le beau coquillage?
บุกิยาตคืออะไรบอกเขาเจ้า
Un coquillage, ça vit dans la mer.
อื ม
Ça peut être des boucles d'oreilles aussi, un coquillage.
<laughs> เขาเจ้าบ่รู้เรื่องนำอีหล่าเจ้าก็อีหล่าก็เว้าไทยนำเขาเจ้าตั่วอืมอืม
Mais
อืมถั่วงอกเนาะอืมหมกหวาน
No.
อยากกินผักสะเดาเลยพี่น้องมันมาทางนี้นะแต่เดินบ่ได้ไปร้านไทยแล้วบ่ฮู้ว่ามีบ่หือมีหยังก็ตำพี่น้องมื้อนี้เมนูล้างตู้เย็น รอไปร้านไทยนี่อืมสดดีค่ะกุ้งค่ะไปแซ่บๆใส่ให้รอ <laughs>
Yeah!
อุ้ยอย่าห่วงนะตกใจเบิดอืม
Oh.
อืมลูกข่อยก็หลายคำนี้ไปพี่น้องคลิปยาวข้อยสิเล็มเบิ่นเลยจ้ะของแพงเนาะเมืองนอกค่าแรงแพงอิหยังก็แพงตามเงินน่ะล่ะพี่น้องเอ้ยคิดเอาจ้าผู้ใดอยากมาอยู่เมืองนอก
Ouh. Ouh.
อืมแซ่บกับพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ
เอาละพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
บ๊ายบาย
<laughs> ลองตำเรื่องเด้อจ้ะผู้ใดมีหมักและดินเนาะเอาต้องลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
วันนี้คนน้อยหยุดโรงเรียนวันอาทิตย์บ่ผู้ใดคิดฮอดอีหล่า
J'ai um, Adriana et Raph.
เอาละพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนี้นะจ๊ะเด้อสาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เติมให้สาวเดือนเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้ากับพี่น้องมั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 งอยู่ดีมีแฮงโอ้ยให้แม่เว้าก่อนอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเร็วสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเอาบ๊ายบายเพิ่นนี่เอาเร็วๆเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบา
อายกมือได้ไหม
ย บ๊ายบาย.